เอาเป็นว่า แนวทางที่ถนนจะผ่านเนี่ย ให้ทางท้องถิ่น เมื่อกี้คุยกับนายก <laughs> ของตำบลสะเดาเนาะ ตำบลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยที่เป็นแนวผ่านเนี่ย ให้ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ร่วมกับอบตเนี่ย สำรวจเลยว่าไหนเป็นลำรางสาธารณะธรรมชาติเดิม ที่มีอยู่แล้วเป็นร่องรอยและมันเคยไหลผ่านเนี่ยเพราะว่าอีสานมันแปลกไม่มีลำน้ำที่มันเป็นแบบภาคเหนือหรือภาคกลาง ของเรามันเป็นแบบน้ำไหลหลากตามฤดูกาล เขาเรียกว่าเป็นแบบที่ราบสูงมันก็ไหลหลากตามที่ราบสูงทั้งหมดเลย กว้างๆแต่ว่ามันต้องเจาะทางน้ำเวลาถนนถนนหน้าตัดผ่าน จากเหนือไปใต้ตอนออกตอนตกมันจะขวางทางน้ำพอดีเพราะว่าเรา น้ำอีสานจาก เทือกเขาพนมดงรักเนี่ยจากตอนจากทิศใต้พอดีไปสู่แม่น้ำมูล ก็สำรวจกันเลยดีไหม แล้วก็เสนอให้ทางมารวบรวมเสนอกำนันแล้วก็เสนอทางอบต แล้วก็ให้ข้อมูลกับทางหลวง ก็เป็นสองทาง โอ้ทางหลวงไปเดินดูตอนหน้าแล้งมันก็ไม่เห็นนะ ใช่ไหมครับ ก็เอากันอย่างนี้แหละก็หลวง ก็ขอบคุณครับ